<laughs> บุหงาหมื่นภมรทุกคนยังยังไม่จบยังมีเรื่องอีก คือมีคนพูดถึงผีเสื้อเยอะมาก แล้วก็ ทายกันอยู่ว่ามันหมายถึงใครใช่ไหม เออ นี่ก็ เออเว้ย ลองไปหาดูสักหน่อยดีกว่า คือเราก็เลยไปลองหาความหมายของผีเสื้อว่ามันคืออะไร ซึ่งมันใช้เป็นตัวแทนของหลายๆอย่าง บางที่ก็ใช้แทนเป็นแบบ ดวงวิญญาณคนที่จากไปแล้ว หรือว่าเป็นผู้ส่งสาร หรืออาจจะแทนถึงความมุ่งมานะพยายาม การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ความงดงาม ความสดใส อะไรประมาณนั้น อ่ะ เราพูดถึงความพยายามก่อนละกัน จากช่วงที่มันจะเป็นหนอนอะ แล้วมันก็เป็นดักแด้ แล้วมันถึงจะกลายเป็นผีเสื้อมีปีก จากหนอนดึบๆ กลายเป็นผีเสื้อที่แบบว่าหันไปทางไหนคนก็ชื่นชมใช่ปะ มันก็ดูเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามอะเนาะ ก็แบบ อืม หรือว่าที่ ที่นี่ ที่มันกำลังแข่งเอาชุดกันอยู่อะ ก็อาศัยความพยายามเพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่งดงาม อะไรแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าแบบแทนคนที่จากไปแล้วอะ ไอ้ผีเสื้อนั้นอะ คือปู่หม่อมหรือเปล่า ที่มาแบบเฝ้าดูผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็เชียร์คนนั้นเลือกคนนั้นเลือกคนนี้แบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะพูดถึง ความสวยงาม หรอ ไม่รู้ แต่อันนึงอะที่นี่คิดว่ามันน่าสนใจอะคือส่วนใหญ่แล้วอะ เราจะคิดว่าผีเสื้อกินน้ำหวานใช่ปะ แต่อาหารของมันอะมันไม่ได้มีแค่นั้น คือมันกินน้ำอื่นๆด้วย พางสายพันธุ์อะ มันกินสิ่งสกปรกอะเธอแบบซาก อะไรก็ตาม หรือว่าแบบ กองอุจจาระอะไรเงี้ย คือมันก็กินอะ มันมันแตกต่างกันที่สายพันธุ์อาหารการกินมันก็เลยแตกต่างกัน แต่ว่าเราจะชอบมีความคิดประมาณว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ดูสวยงามแล้วก็สดใส แปลว่าอีผีเสื้อเนี่ยคือมีสองมุมแล้วใช่ปะ นี่ก็เลยมองว่าหรือ มันใช้ผีเสื้อเพื่อ สื่อถึงวงการนี้หรือเปล่า ว่าแบบ วงการมายาดูภายนอกมันก็ดูสดใสสวยงามดี แต่ว่าลับหลังข้างในมันเน่าเฟะแค่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนนั่นอะทุกความเชื่อจะกลายเป็นคำลวง เรื่องหลอกลวงกับวงการมายาก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้ว ฟอนเฟะแค่ไหนก็ไม่รู้ และอย่างก่อนหน้านี้ซีซั่นก่อนน่ะที่อาจินไปทำภารกิจอะ ก็ เลือกโรงเรียน ไอ ของฟ้าที่มันมีการแข่งขันสูง เพราะว่าที่นั่น มันใช้คำว่าอะไรวะ มีความเครียด มีความกดดัน มีความทะเยอทะยานเครียดแค้นอะไรสักอย่าง อินิกมาก็เลยเลือกที่นั่น ไปทำพิธี เพราะว่าพลังมันจะแรงกว่า พอมาที่นี่ก็เลยมาเลือกวงการบันเทิง เพราะว่ามันก็คงจะมีพลังแห่งความเน่าเฟะนี่แหละ แรง ก็เลยใช้ผีเสื้อที่เป็นทั้งความงดงาม แล้วก็ความฟันเฟะข้างในที่ไม่มีใครรู้ ด้วยหรือเปล่าเอาก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วว่าผีเสื้อมันจะหมายถึงใครหรือว่ามันจะเป็น มนต์อีกอันนึงของเพลงพินหรือเปล่าเพราะอย่างอาจินเองอะที่เราเห็นอะคือมีมนต์ผึ้งวิ่งไปวิ่งมาใช่ปะแล้วเพลงพินเองอะก็มีมนต์ผึ้งเหมือนกันแต่ว่ามันเพิ่งเปิดมาตอน อี พี สามอะก็เลยไม่รู้ว่านางมีของนางอยู่แล้วหรือว่า มีความสามารถในการก๊อปปี้อยู่ใกล้ใครก็ ไปเอาความสามารถเข้ามาได้ก็เลยก๊อปปี้อาจินมาได้หรือเปล่าหรือว่านางเก่งของนางมาก่อนอยู่แล้วไม่รู้เลยคือไม่รู้อะไรเลยสิค่ะไม่รู้จะเดาเดาไม่ถูกอ่ะอืมก็เลยถ้าแบบใครคิดว่าผีเสื้อมัน จะหมายถึงอะไรได้อีกก็ลองแชร์